สวัสดีค่ะ พี่น้องที่รัก เจอกันตามสัญญาณนะคะ เลข2ตัวเนาะ อาจารย์บอกว่าจะเอาเลข2ตัวมาให้นะคะ วันนี้จัดมาทั้งคู่เลยนะคะ ทั้งบนทั้งล่างเลยนะ พี่น้องก็ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามเอาไว้เนาะ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เอาไว้นะคะ จะได้หากันเจอนะคะ มีอะไรก็จะได้คุยกันได้ แล้วก็คอมเมนต์นะคะ อนุญาตให้คุยกันได้ ไม่มีปัญหานะคะ คนอื่นเขาก็จะไม่คุยกันไม่ได้ จะปิดกั้นหมด ไม่ให้พูด ไม่ให้ว่า ไม่ให้อะไรทั้งสิ้น อันนี้เราทำกันตรงๆ เราไม่มีหมกเม็ด ไม่มีโกหก ไม่มีอะไรกัน พูดกันได้ คุยกันได้นะคะ แล้วก็ขอบคุณมากที่ติดตามกัน ไม่เคย หนีห่างกันไปไหนเลยเนาะ แล้วก็ขอบคุณ VIP ทุกท่านนะคะ ที่เข้ากันมาแล้วก็เชื่อมั่นอาจารย์นะ แล้วก็ใครก็อยากรวยก็เข้ามาได้ ตามเบอร์ที่วางไว้นี่นะคะ 062 451 3242 0945985978 2เบอร์นี้นะคะ เบอร์บัญชีก็ไทยพาณิชย์ค่ะเนาะ 8142793567 มีนางฟ้าคนไหนที่ร่ำรวยแล้วอยากจะ ทำบุญก็เข้ามาได้นะคะ อยากช่วยซื้อกาแฟหรือจะเป็นกะปิหรือน้ำหอมหรือเป็นวิตามินอะไร ที่อาจารย์ขายก็เข้ามาอุดหนุนกันได้เนาะ กาแฟก็ ทำจากผลไม้ <coughs> 31 ชนิดนะคะ มียาระบายด้วย เพราะว่าเป็นผลไม้ที่ เป็นยาระบายสำหรับคนท้องผูกเนาะ ท้องผูกนี่ทานแล้วดีมากนะคะ ลดไขมันเนาะ ที่เป็นร้อยๆกิโลเนี่ย ยังไงก็ต้องลดแน่ เรียกว่าไขมันในลำไส้ส่วนเกินในหน้าท้องพวกเอวพวกอะไร ต้นขาต้นแขนเนาะเป็นส่วนมากก็จะสะสม ก็ตรงที่แบบว่าลึกๆของไขมัน เป็นกายไขเป็นเขาเรียกว่ากลายเป็นไขมันแข็ง แล้วก็ละลายยากมากเนาะเพราะฉะนั้นก็กาแฟเนี่ยดีมากๆดิฉันได้ทานทุกเช้ากลางวันนะ บางคน <coughs> ทานครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ ครั้งเดียวก็ตอนตื่นเช้ามาก่อนอาหารก็เพราะว่ามันจะไม่มีน้ำตาล น้ำตาลเนี่ยทำจากหญ้าหวานนะคะ มันจะมีรสหวานเหมือนน้ำตาลอร่อยเขาทำรสชาติกลมกล่อมมากอร่อยมากค่ะเนาะ ใครอยากได้อยากลดหุ่นก็เข้ามาได้ แล้วก็น้ำหอมหรือกะปิอะไรก็แล้วแต่พี่น้องอยากได้อะไรเข้ามา อยากเข้ามาเป็น VIP อยากรวยละ เบื่อละภาระหนี้สินเข้ามาค่ะ มั่นใจกันก็เข้ามา โทรมาหาอาจารย์แล้วก็ <coughs> ขออภัยค่ะ หวยเนี่ยอาจารย์จะมีแค่5หางนะคะ5หางถ้าพี่น้องบอกเยอะอันนี้ก็จนปัญญาเพราะว่า5หางเราก็คัดเต็มที่ละ ถ้าได้เลขตัวเดียวอยากได้หางเดียวเด็ดๆอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ทำให้ไม่ได้ VIP เนี่ยให้5หางแล้วก็กันเป็นบางตัวด้วยเนาะตามนั้น พี่น้องไม่ต้องทำอะไรอาจารย์ทำให้เสร็จแล้วก็ส่งให้ก่อนหวยออก 7-8 วันประมาณนั้นอันนี้ VIP เขารับไปแล้วเขาไปเล่นกันแล้วตอนนี้เนาะ อันนี้ก็อาจารย์ก็เข้ามาสรุปก็คือ เลข2ตัวเนาะสรุปเลขบนก็ให้เล่นล็อก4กับล็อก7นะ ชอบอันไหนก็คัดไปไม่ได้ให้เล่นหมดอย่างที่บอกนะ บางคนบอกโอ้ยเล่นขนาดนี้ เล่นขนาดนี้นะถ้าเลือกเลขไม่ถูกก็ไม่เข้านะพี่น้องพี่น้องลองเลือกเลขที่มันไม่เข้าดิ อย่าง มันออกล็อก7ไปเลือกล็อก8แล้วมันจะเข้าไหมล่ะมันก็ไม่เข้าถูกไหมถ้าพี่น้องจะบอกอาจารย์ว่าให้เยอะไม่ใช่ให้เยอะเลข10หลักให้มาคือมั่นใจว่ามันมาล็อกเนี้ยแต่ล็อกเนี้ยพี่น้องก็เลือกเอาแล้วกันชอบล็อกไหนก็จัดไปนะคะให้แคปแล้วกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อันนี้สรุปล่าง2ตัวล่างให้เล่นล็อก9กับล็อก7นะคะรอบนี้7ก็ยังชอบอยู่นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ก็ ขอให้รวยขอให้ปังขอให้เลือกถูกขอให้ได้นะคะ แล้วก็เลขวิ่ง วิ่งบนวิ่ง7วิ่ง4นะคะ ข้างล่างวิ่ง7วิ่ง9พี่น้องแคป2อันเลยก็ได้ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ถ้ามีปัญหาอะไรไม่ชัดไม่อะไรมันมัวมันอะไรพี่น้องบอกแล้วกันนะเดี๋ยวอาจารย์ก็จะเข้ามาทำให้ใหม่นี่เลข หลักร้อยหลักร้อยเนี่ยเล่นได้ทุก หลักนะคะเพราะว่าทำมาหลักร้อยแรกๆอ่ะแล้วตอนนี้มันเข้าทุกหลักแล้วก็เข้าดีก็คือเข้า3ตัวหน้า3ตัวท้ายเลขรางวัล3ตัวของลอตเตอรี่เข้าดีพี่น้อง ชอบก็จัดไปไม่ชอบก็ ดูกันเป็นวิทยาทานเนาะ อันนี้ก็ที่แล้วก็เข้าดีอยู่เนี่ย เข้าเยอะ อันนี้ก็ทำมาให้ใหม่หน้าใหม่ พี่น้องแคปได้เลย อันนี้ก็เป็นหลักร้อย แล้วก็สูตร มองเห็นไหมคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ที่ทำให้นี่เผื่อว่าท่านใดที่เข้ามาใหม่เนาะอยากจะได้อยากจะเอาไปเรียนอยากจะเอาไปศึกษาไปลองทำดูชอบเลขไหนก็จัดไป อยู่ข้างหน้าอย่าง7อยู่ข้างหน้า0อยู่ข้างหน้า4อยู่ข้างหน้าอาจารย์ชอบก็จะมาไว้ข้างหน้านะคะ <coughs> เนี่ย เหมือนอย่างเงี้ย ชอบอันไหนก็จะไว้ข้างหน้าแล้วมันก็เข้าวงแดงๆนั่นก็คือเข้านะเนี่ย เห็นไหมคะ เนี่ย ออก606เนี่ย ก็เข้า เนี่ย บางทีมันก็มีติดกันอยู่เนี่ย เข้าดีนะข้างบนอ่ะ ผิดก็อาจจะผิดงวดอาจจะผิด สูตร2สูตรเท่านั้นอ่ะไม่ได้มากมาย พี่น้องเลือกให้ถูกก็คัดบางคนก็รวยในนี้แหละ แล้วก็ไม่อยากทำก็บอกมาแค่นั้นเองเดี๋ยวจะอาจารย์เข้ามา VIP เนาะแล้วก็อาจารย์ก็คัดเลขให้ส่งรับเข้า VIP จะเป็นมันก็จะมี2ช้อย3เดือน6เดือนแล้วก็ ตลอดชีพนะคะ ใครสนใจอันไหนก็ทักเข้ามาได้ <coughs> ตามนี้นะคะ <coughs> งวดนี้ ไม่รู้จะพูดยังไงงวดนี้มั่นใจนะ งวดที่แล้วอ่ะ ไปหยิบลอตเตอรี่ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ ไปหยิบลอตเตอรี่ช่วยเขาซื้อ ติดมาถูกด้วยนะพี่น้อง ถูกมา2ใบ เป็นเลขท้ายเนาะเลขท้ายแล้วก็ไปถูกข้างหน้า561ด้วยเพราะว่า เขาให้เขาหยิบให้เราก็ว่า ดูซิว่าเราไม่ได้เล่นตรงนั้นหรอกเพราะว่าบอกพี่น้องหมดแล้วก็ลองดูช่วยเขาซื้อมา2ใบพี่น้องถูก <coughs> เป็น3ตัวหน้า แต่ตัวหลังอะมันกลับ แต่ก็หยิบมา งวดนี้หวยมันแปลกๆเนาะก็เลยช่วยเขาซื้อเขาบอกว่าจะกลับบ้านนะหนูช่วยหนูซื้อหน่อยป้าว่างั้น หนูจะกลับบ้านนะเนี่ยเพื่อนเขาจะกลับกันหมดแล้ว ก็ ขายยังไม่หมดว่างั้นก็เลยช่วยซื้อถูกจริงๆไงพี่น้องยังได้ค่าแพมเพิร์สของคนป่วยคนแก่เนาะงวดที่แล้วเนี่ย <coughs> ก็ อย่าลืมแล้วกันหลักร้อยอ่ะพี่น้องถ้าเล่นแล้วก็3ตัวหน้า3ตัวท้ายติดเอาไว้นะคะแล้วก็งวดนี้ ล่างก็มั่นใจพอสมควรนะมั่นใจใครอยากเข้า VIP ก็เข้ามา งวดนี้ คิดว่าปัง ก็ขอให้พี่น้องปังๆ VIP จัดกัน ตัวแดงจัดกันแล้วกัน ข้างล่างไม่ต้อง อาจารย์ก็จะบอกว่า อาจารย์ก็หลักมั่นหลักนะข้างล่างอ่ะ <coughs> ถ้าพี่น้องเชื่อใจก็ใส่เยอะหน่อย ข้างล่างไม่ต้องตัวไม่กลับอ่ะ ตัวที่ตรงๆที่อาจารย์ให้นะ พี่น้องไม่ต้องไปกลับไม่ต้องอะไรหรือจะกลับไว้ก็ได้นิดๆหน่อยๆไม่ต้องเยอะ เพราะว่าคิดว่าหลักสิบน่าจะ ตามนั้นเนาะ ก็พี่น้องก็ดูนะคะ แล้วก็มีอะไรก็เข้ามาทักถามกันได้แล้วก็เบอร์โทรของอาจารย์เนี่ยถ้าพี่น้องโชคดีเรียกว่ามีดวงต่อกันพี่น้องโทรมา 4513242 จะพยายามรับเองนะคะเพื่อว่าจะได้คุยบอกพี่น้องถูกว่าทำยังไง ส่วนมากก็จะเป็นสวกันทั้งนั้นนะที่เข้ามาเป็นสมาชิกของอาจารย์เนี่ยเป็น VIP เนี่ยเพราะว่าบางทีคำนวณเลขไม่ค่อยถูกไม่ค่อยเป็นก็ให้อาศัยอาจารย์ทำให้อะไรประมาณนั้น ก็ ยินดีที่จะดูแลสมาชิก VIP ตลอดชีพนะคะอยากรวยก็เข้ามานะคะ ไม่ต้องไป มองแล้วก็ไม่ต้องไปนั่งเสี่ยงตัวเองว่า คนนู้นเขาบอกมาคนนี้เขาบอกมาแล้วได้หวยฝันหวยอะไรเอาเงินตรงนั้น เอามาซื้อให้มันตรงๆให้มันได้ดีกว่าเนาะ วันนี้อาจารย์ก็ให้มาทุกอย่างแล้วนะคะ <coughs> ก็ ขอให้พี่น้องรวยๆปังๆซื้อเลขถูกรางวัลใหญ่ๆนะคะ ขอให้รวยๆแล้วก็อย่าลืมทำบุญทำที่ไหนก็ได้บุญทานมันเป็นสิ่งที่ดีนะคะมอบกุศลมอบ บุญมอบความ ยื่นสิ่งดีๆให้คนยากไร้มันเป็นบุญที่ ทำแล้วไม่มีใครได้เราได้เนาะ ขอให้พี่น้องรวยๆปังๆวันนี้เป็นวันทำงานวันแรกเนาะ ก็อย่าลืมโหมงานกันก็อย่าลืม ทานอาหารกันดูแลสุขภาพกันนะคะ วันนี้ก็10 กว่านาทีแล้วเนาะอาจารย์ก็ใช้เวลาว่างแวบมา ธรรมดาก็ <coughs> ช่วง10 11 โมงก็จะอยู่ที่โรงพยาบาลนะไปช่วยไปดูผู้ป่วยเนาะที่ ในการดูแลของอาจารย์ ใครสนใจก็ จะช่วยซื้อของ เป็นกาแฟเป็นกะปิหรือเป็นวิตามินซีหรืออะไรก็แล้วแต่นะพี่น้องซื้อแล้วได้บุญกุศลนะ กำไรจากที่ได้นี่แหละก็จะไปช่วยเหลือผู้ยากไร้ทั้งสิ้นนะคะ อ่ะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนเนาะอ่ะเดี๋ยวยกให้ดูอีกทีนะวิ่งอ่ะเพราะบางทีอาจจะดูกันไม่ทันเนี่ยค่ะพี่น้อง อาจารย์วางไว้ตรงนี้นะ เลขวิ่ง วิ่งบนวิ่งล่างมาพร้อมกันเลยแล้วก็เลข2ตัวให้แล้วเนาะ ถ้าไม่ทันเนี่ยก็ค่อยๆย้อนดูแล้วก็ พี่น้องก็ขยายเอาหน่อยเนาะบางทีกล้องอาจารย์อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะคะ เนาะก็อย่าว่ากันใครรวยก็ เป็นนางฟ้ามาสมทบทุน ได้ ถ้าหากว่าอยากได้ที่มันทันสมัยให้มันชัดหน่อยอะไรเงี้ย ก็ได้แต่ฝันไปเท่านั้นเนาะ ก็ว่ากันไปอย่าลืมนะพี่น้องเบอร์ตามนี้เนาะ ถ้าจะเข้ามา VIP พี่น้องต้องกดตรงนี้ไว้นะเผื่อว่าเวลาจะเข้าไลน์กันพี่น้องต้องจำได้เบอร์โอนเบอร์โทรเนาะแล้วก็ทักเข้ามานะคะโชคดีก็จะได้คุยกันวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ